โอ้ได้เวลาตื่นแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ตอนนี้ข้าได้กลายเป็นแวมไพร์ได้สำเร็จแล้ว ฮะ เจ้าฟาซิสข้าได้กินอะไรเนี่ย เหม็นจังเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่กับ Nong Pai จะพามาแกล้งคุณครูมิสทีนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งอะไรคุณครูกันดี นี่เราเปิดประตูไปหาอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
นี่นะคะ ต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ใช่ปะคะแม่
ใช่ค่ะ เดินไปเลย ตอนนี้คุณครูอยู่ในห้องครัวนะคะ
ไป ใช่
เราเก็บอะไรไปก่อนดี ดูดิมีอะไรแปลกๆมั้ง Nong Pai
ไม่มีเลยแต่ต้องเก็บอันนี้ไป
เราเก็บกับดักไปแกล้งคุณครูกันดีฟ้า
เอาสิเอาสิ
ไปเลยไปเลย
นี่เก็บเลย
โอ้ยคุณครูออกมาข้างนอก Nong Pai ใช่ปะ
ใช่ปะ
เอาเราไปแกล้งนู่นเลยไปไว้หน้าบ้านเลย ไปไว้หน้าบ้านหน้าบ้าน คุณครูอยู่ตรงไหนคุณครูอยู่
อ๋อคุณ อยู่หลังบ้าน
เราโยนไว้หน้าบ้านนะคะ นี่โยนเลยค่ะ นี่เราจะแกล้งคุณครูกันนะคะ
ใช่
เราไปหาอุปกรณ์กันดีฟ้า
อุ้ยแม่
ระวังคุณครูนะคุณครูอยู่ไหนตอนเนี้ย
คุณน่าจะอยู่ข้างนอก นี่หนูเจอเด็กอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวเจียวว่าแฝงชิงช้าด้วยอ่ะ Nong Pai คอยดูคุณครูด้วยนะ
นี่
คุณครูหลับแล้ว เราขึ้นไปหาอุปกรณ์ข้างบนกันดีฟ้า
คุณครูไม่ได้หลับแม่คุณครูอยู่ห้องนี้
ไหนอะ ครูออกมาแล้วเปล่า
ออกไปแล้ว เดี๋ยวที่นี่มีโต๊ะปะ
ไม่มีเราไปหาอุปกรณ์ข้างบนกันดีฟ้า ดูที่มันมีอะไรแปลกๆบ้างอะ
คุณครูเข้าแต่ห้องครัว
เหรอ
ใช่
ระวังกับดักนะ เราไปหาอะไรกันดีอะ
เบ็ด
อ๋อแม่นึกออกแล้วเมื่อกี้อะ คุณครูเหม็นกระเทียมมันต้องเกี่ยวอะไรกับกระเทียมแน่เลยเราไปห้องครัวห้องครัว
ใช่ ไป
ไปห้องครัวกันดีฟ้า
ไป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 เลย
โอ้เราเปิดดูดิ มีกระเทียมบ้างไหมอย่างเงี้ย ดูสิดูสิคะดูสิคะ
ไม่ม
มันต้องเกี่ยวอะไรกับกระเทียมแน่เลยอะแม่ว่าลองเปิดในตู้ล่ะ
ี
เปิดในตู้เปิดในตู้ เปิดเลย อีกเปิดให้หมดเปิดให้หมด เปิดอีกเปิดอีก
เปิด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 
เปิดอีกโอ้ไม่เจอเราต้องไปหาอีก เปิดให้หมด ตู้เย็น ตู้เย็นเจอเค้ก Nong Pai กล้าเอาเค้กไปเฟี้ยงหน้าครูปะ
ไม่
กลัวเหรอ
กลัวตาย
กลัวตายไม่ใช่ ดูคุณครูด้วยนะ
เฮ้ยกุญแจ
เจออะไรอะ เก็บก่อนก็ได้ เออหาอะไรลิ้นชักก่อนดิ ลิ้นชักยังเปิดไม่หมดเลยเพื่อจะเจออะไร คุณครูลงมาแล้วนะ
งั้นหนูลงไปแล้ว
ไปไหนโอ้โหครูยังไม่ได้ลงมาเลย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
ไม่รู้ อุ้ย มีอะไรระเบิดเราเดินไปใกล้ๆดิไป อุ้ยอุ้ยมีอะไรอ่ะ เลย ยังไม่ถึงเลย เนี่ยอุ้ยมันมีอะไรอะโคข้าวอะ
มันเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้อะ เราจะหาอะไรดีอะ ลองเดินไปดูไหมนี่เดินไปดูไหม มันหมุนไปรอบๆดีว่ามันมีอะไรได้มั่งอะ ไม่ได้
ตอนนี้
คุณครูติดบั๊กแล้วอ่ะ Nong Pai
ไปเลย
แม่ไปหาอะไรในครัวดิฟ้า
ไปเลยแม่ไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ยเดินชนโต๊ะเดินชนโต๊ะโอ
แม่เขาอยู่ข้างบนข้างล่าง
้ น่าจะอยู่ข้างบน
ข้างล่างข้างบนไม่มีตู้สมุด
เมื่อกี้ Nong Pai เปิดตู้ไหนมั้งแล้ววะ คุณครูติดบั๊กเราสบาย
สบาย ที่หนูเล่นนะไม่เห็นติดเลยคุณครู
เออ
ครู
ไม่มีไม่มี
ห่วงแม่หนูไม่เห็นจะห่วงหนูเลย
เมื่อกี้ Nong Pai เปิดถ้วยยังเนาะ
ปึ๊บอุ้ย
นี่ เราเจอถุงกระเทียมแล้ว เราเก็บมาก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ถุงกระเทียม
เก็บมา มันต้อง ใช่มันต้องไปทำอะไรต่อคะแม่
เราต้อง ที่เราทิ้งกุญแจก่อนเดี๋ยวเต็ม
ทิ้งเลย
มือทิ้งเลยใช่ปะ
ทิ้งเลย ปุ๊บ
นี่ทิ้งไปเลย
แม่มันต้องทำอะไรอีกอะคะ
นี่ห้องบนเราไปหาข้างบนกันไหมเก็บเค้กไหม
เอาดิ ไม่ต้องหนักแม่ก็ตาย
ทำไมอ่ะ
เอาไปปาหน้าคุณครูวิ่งไวใช่ป่ะเนี่ย
เออ เหรอ
ขนาดแก่แล้วนะแม่
อ๋อ
แม่ไปข้างบนเลย
ไปชี่ไปชี่
อุ้ย
อุ้ย คุณครูอยู่ข้างล่างอ่ะ ไปไปไป
ก็ไป
ออกข้างไหนอะไป
นี่ขึ้นไปข้างบนนี้
ขึ้นไหน
นี่ ที่ชี้อ่ะ
อุ้ยแม่ตกใจเลยอะคุณครูอยู่ข้างล่างอะ แม่ก็นึกว่าคุณครูอยู่ข้างบน
เปิด ขึ้นไป
ไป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 
ไปไป
ลุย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 
ไป
เก็บกับดักก่อนไป
ดู ไม่ต้องเก็บหรอกกระต่าย
ไม่เอาไง เป็นไงจะตาย <laughs> เรามาหาอุปกรณ์ข้างบนกันนะคะว่ามีอะไรแปลกๆบ้าง
ใช่
นี่
นี่
ดูดิ หาอะไรแปลกๆมีอะไรไหมอะ
เจอแต่ของเดิมๆ
เฮ้ยเราเจอแล้วด้วยอะ
เจอเลย
มีอะไรไหมอะ ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
อุ้ยปายเราเจอโคมไฟ
เก็บ
เก็บเพื่อนๆคะตอนนี้เราเจอโคมไฟนะคะเราเก็บไว้ก่อน
ใช่ เก็บมันต้องทำอะไรอีก
อันนี้เราไม่เอา ทิ้งไป
ทิ้งอ้าวทำไมแม่ไม่เอาอ่ะไม่เพื่ออะไรหรอกมันไข่ได้นะ
นี่ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
มันไข่ได้นะแม่
นี่ เรามีตันไกเราจะใช้ไหมอะ
ไม่ใช่หรอก
เจออะไรด้วยอะนี่
อะไร
เพื่อนๆเราเจอหลอดไฟ
ใช่เก็บมาเลย
แล้วเก็บมาเลยค่ะ แล้วก็ไปหลังบ้าน Nong Pai ไปพื้นดินเมื่อกี้อะอยู่ห้องไหนอะ
ตั้ง
เดิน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 
นี่ เดินไปที่ห้องนี้
เดินไปห้องไหนอะ อ้าว
มาค่ะ
ไปเดินไปหลังบ้านที่เราเจอระเบิดเมื่อกี้อะดูดิว่า
ปุ่ม
ใช่ดูซิว่าเราจะต้องไปยังไงล่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะคะเพื่อนๆ
ใช่
คุณครูติดบั๊กอยู่นะคะสบายไปเลยเรา
เราต้องอ้อมฝั่งนี้นะคะเพราะว่าคุณครูเปิดอะไรไม่อยู่ก็ไม่รู้เมื่อกี้เลือดเลยยุบไปเลยหนึ่งอัน
ใช่ นี่ไง เอาหลอดไฟก่อนหลอดไฟหลอดไฟ
เขาใส่กระเทียม
ใช้หลอดไฟก่อนลูก
กระเทียมไหม
แม่บอกว่าใช้หลอดไฟก่อน เราจะดูซิว่าใช้หลอดไฟเราจะทำอะไรได้บ้างเดินให้รอบรอบก่อนดิ เดินเดิน ระวังหลอดไฟไปเลย
วางไปเลย
อ้าว Nong Pai วางแล้ว Nong Pai ทิ้ง
วางอ่ะ
อ้าวนี่
ตกใจเลย
เอาเรากระเทียมโรยก่อน อ้าว นี่เพื่อนๆเราโรยกระเทียมแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวแล้วก็ไปใส่หลอดไฟ
นี่ ดู
ที่โคมไฟ
แซวนะ
นี่เราเปลี่ยนหลอดไฟแล้วนะคะ
จื้อ
ชุบนี่อ๋อ เป็นหลอดไฟที่ส่งต้นกระเทียมให้มันโตไวๆนี่เองนะคะเพื่อนๆมันโตไวมากเลยอะ
อุ้ยแม่กระเทียมไหม เก็บยัง
ยังไม่โต ให้มันออกผลก่อนยัง
โตสุดแล้ว
แหม Nong Pai หลันว่ะ
<laughs>
รอดูก่อนสิคะ รอดูก่อนให้มันโตก่อน
อ้าวมันทำไมยังสุดแค่นี้
ลองเดินออกมาก่อนดิ เดิน Nong Pai เก็บมาหน่อย แล้วมันเก็บได้แล้วอ่ะ
มันเก็บได้แล้วเนี่ยแดงเนี่ย
อ๋อ อ่ะลองเก็บดิ อ๋อ เรารวบรวมได้หัวหนึ่งแล้วนะคะ
แล้ว
ตอนนี้เราก็ไปในห้องนอนของคุณครูนะคะ
เอาไป ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ห้องนอนครูชั้นบนปะ
ชั้นบนชั้นล่าง
ใช่
ชั้นบน
อ๋อ แม่นึกออกแล้วนะคะ ว่าคุณครูเหม็นกลิ่นกระเทียม
อืม อืม
เราต้องเอาไปใส่ในที่นอนของคุณครู
ห้องไหน
แม่ก็จำไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน นี่ปะนี่ปะ
ป้า
ไปดิ ไม่ใช่อ่ะ หายตัวเดี๋ยว
มันห้องแวมไพร์
โอ๊ย
นี่ตกกระดุ้งหมดเลย
ตกใจ ค่อยๆหา คุณครูยังติดบั๊กอยู่เราสบาย
นี่บี
ไม่ใช่ ไม่ห้องนี้ห้องใช่ปะ
ไหน
ทุกห้องเลย Nong Pai ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำ
Nong Pai ไปดูดิ อันนี้เราสบายเลยนะคะ คุณครูติดบั๊ก
ห้องไหนที่เรายังไม่ได้เปิดมา
หนูก็หาก่อนสิ
ฝั่งด้านนู้น นี่ด้านนู้น
เดินหาให้ทั่วก่อน
ใช่ห้องนี้ปะ ไม่ใช่
ใช่ห้องล่างไม่ใช่
นะ
นี่
นี่
เย้ เราเจอห้องนอนของคุณครูแล้วนะคะ เป็นตู้นอนพักกลางวันของคุณครูนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ Nong Pai เอากระเทียมโรยโรยเลย
ดูแล้วนะ
นี่ โอ้ ตอนนี้นะคะ คุณครูมาแล้ว เราต้องแอบก่อน ก่อน เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่าเราจะแกล้งคุณครูสำเร็จไหม
อ้าวแล้วต้มทางนี้ทำไงอ่ะ
เราไปดูคุณครูกันก่อนดีกว่า
นี่ต้องมาแอบหลังนี้
คุณครูไม่ลงมาหาเรา
ใช่ต้องมาแอบหลังนี้ ทุกคนดูในจอเล็กนะคะไม่ต้องมาดูจอใหญ่นะคะ
ดูสิคะว่าเราจะแกล้งคุณครูสำเร็จเปล่าวะ
เฮ้ยคุณครูขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ได้เวลานอนของข้าแล้ว ลงไปนอนพักผ่อนดีฟ้า ฮ่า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  ฮะข้าได้กินอะไรเนี่ย ใครเอากระเทียมมาไว้ในที่นอนข้า อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยไม่เอาไม่เอาเหม็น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  ตอนนี้เราก็แกล้งคุณครูสำเร็จนะคะ
ใช
คุณครูเหม็นกระเทียมเลย
่
ไม่กล้านอนเลยนะคะ
อือฮึ
แม่กับ Nong Pai ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย